เกิดอะไรขึ้น เกิด การตระหนักและการตกใจในวงการของวิชาการว่าเฮ้ยธรรมาภิบาลมันคืออะไร Good Governance คืออะไร ก็มานั่งศึกษากันนะครับ มานั่งค้นคว้ากันว่าธรรมาภิบาลคืออะไร แล้วก็มีการบัญญัติกฎหมายนะครับ พระราชกฤษฎีกาในการบริหารบ้านเมืองที่ดีตาออกมานะก็คือการปกครองที่เน้นระบบการโปร่งใสความเป็นธรรมนะครับ นั่นเองนะครับ ในเรื่องของหลักธรรมาภิบาลเนี่ยนะฮะมีความรับผิดชอบต่อการดำเนินการของของผู้ใช้อำนาจในการปกครองประเทศโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาตินะครับเขาก็ซึ่งเขาเกี่ยวข้องกับกองทุนการเงินระหว่างประเทศเขาก็อธิบายหลักการว่าหลักการพื้นฐานของธรรมาภิบาลมีแปดประการ มีความโปร่งใส มีการคำนึงถึงความเท่าเทียมกัน รัฐบาลคุณมีลักษณะแบบนี้ไหม มีหลักนิติธรรมนะครับ มีหลักความรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำไปไหมนะครับ แล้วก็นะมีการตอบสนองแก่ประชาชนไหม มีการประชุมร่วมกันโดยออกฉันทามติไหมนะครับ มีให้ประชาชนมีส่วนร่วมทางการเมืองไหม ส่วนร่วมทางการเมืองจะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของหลักธรรมาภิบาลนะครับ แล้วก็การดำเนินการภาครัฐของคุณมีประสิทธิภาพประสิทธิผลไหมนะครับ อันนี้มันก็ก่อให้เกิดแนวคิดในเรื่องนี้ขึ้นมา การมีส่วนร่วมในการป้องกันการทุจริตการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐนะครับ ที่ผมพูดไปพูดถึงมติมหาชน พูดถึงประชาวิจารณ์พูดถึงประชามติ และพูดถึงหลักธรรมาภิบาล ผมอยากจะบอกท่านว่าไอ้เรื่องของหลักธรรมาภิบาล หลักนิติรัฐ หลักนิติธรรมที่สากลในประเทศต่างๆเขาพูดกันน่ะมันเกิดขึ้นจากอะไร เออวิธีการคิดง่ายๆนิดเดียวนะ รัฐแต่ละรัฐเนี่ยก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ก็ถือว่ามาชัวก็คือเป็นมีความเป็นอดัลมีความเป็นเขาเรียกว่าอะไร ความเป็นผู้ใหญ่นะครับ ความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้ใหญ่ คือถ้าเด็กเนี่ยมันจะต้องสั่งสอน อย่างเช่น เด็กนักเรียนกลับบ้านเย็นๆ พ่อแม่ก็จะบอกว่าไม่ได้ ลูกกลับมาถึงบ้านชุดนักเรียนต้องถอดออก อย่าสกปรก ไปอาบน้ำอาบท่าทำการบ้านกินข้าวกินปลาแล้วก็นอนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องไปโรงเรียน พ่อแม่จะบังคับว่าจะกลับบ้านดึกทำอย่างนั้นอย่างนี้จะวางกฎบ้านไว้วางระเบียบไว้นะครับเพราะถือว่าเขาเป็นผู้เยาว์เยาว์วัยแต่พอเด็กคนนั้นโตแล้วเนี่ยโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว พ่อแม่ไปสั่งอย่างนั้นได้ไหมสั่งว่าเออเธอต้องทำแบบนี้ลูกต้องทำแบบนี้มันไม่ได้แล้วนะครับเขาเป็นอดัลเป็นผู้ใหญ่แล้วบรรลุนิติภาวะแล้ว พ่อแม่ทำได้แต่เพียง บอกให้เขาตระหนักถึงหลักการสำคัญของการดำเนินชีวิตถูกไหมบอกว่าลูกเอ๋ยลูกโตขนาดนี้แล้ว ลูกจะต้องรู้นะครับว่า การจะหาคู่ครองที่ดีนั้นนะครับมันจะต้องได้คู่ครองที่ไม่สำมะเลเทเมาไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่นะครับเลือกคู่ครองผิดนะครับคิดจนตัวตาย นะครับแย่กว่าไฟไหม้บ้านซะอีกไฟไหม้บ้านยังเหลือเหลืออะไรบ้างนะครับยังไม่หลงเหลืออะไรก็จริงนะไม่หลงเหลืออะไรแต่ก็ไม่เป็นหนี้เป็นสินนะแต่ถ้า เลือกคู่ครองผิดที่เป็นผีพนันทำให้เราติดหนี้ติดสินนะครับพ่อแม่ก็จะสอนในเรื่องของหลักการครองเหย้าครองเรือน เหมือนกันครับถ้ามาพูดถึงรัฐ รัฐแต่ละรัฐได้มีความเติบโตมีความเป็นมาชัวมีความเป็นอดัลของตัวเองก็คือเป็นคนที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่ การที่เราไปยืมเงินของกองทุน ไอ เอ็ม เอฟ มา ไอ เอ็ม เอฟ จะมาสอนว่าเอ้ยยูต้องไปกำหนดแบบนี้แบบนี้นะไม่ได้ นะครับ ไอ เอ็ม เอฟ ก็เลยสอนเราด้วยการสอนของโลกศรีวิไลที่เขาคุยกันว่า รัฐบาลของคุณนะครับจะต้องตระหนักถึงหลักธรรมาภิบาลจะต้องตระหนักถึงหลักนิติรัฐหลักนิติธรรมต้องมีหลักการเหล่านี้และปฏิบัติตามเหล่าหลักการเหล่านี้ถ้าคุณฝ่าฝืนหลักการเหล่านี้นะครับเราจะเรียกเงินคืนทั้งหมด มันก็ทำให้รัฐตระหนักดีว่าอ้าวแล้วไอ้หลักการเหล่านี้คืออะไรก็ต้องมีการศึกษาค้นคว้านะครับนำไปสู่การแก้หลักกฎหมายต่างๆให้มีหลักการเหล่านี้อยู่เข้าใจไหมฮะ มันก็มาจากตรงนี้เองนะครับการสั่งสอนระหว่างรัฐด้วยกันเพียงแต่ว่า เขามีระบบวิธีการคิดโดยใช้วิธีการเสนอแนะแบบนี้นะครับให้เอาหลักการเหล่านี้ไปใส่ในกฎหมายนั่นเอง นะพวกเราก็เลยต้องมาเรียนรู้หลักการเหล่านี้ในกฎหมายนะครับ เอาละครับมาถึงคำถามท้ายคำบรรยาย นะ นักศึกษาที่อาจารย์มอบหมายงานนะครับแต่ละข้อไปทำมาโดยด่วนเลยนะครับ เออเดี๋ยวคราวหน้าผมมาพูดกันเรื่องเรื่องของ งานของใครที่ยังค้างๆผมอยู่ เดี๋ยวคราวหน้านะครับ คราวหน้าอาจจะเลิกเย็นสักนิดนึงเพราะว่ามันจะต้องมีการพูดกันถึง ห้าครั้งนะครับแล้วจะปิดคอร์สนะครับเราจะพูดถึงเรื่องข้อสอบด้วย แล้วก็จะทวงถามจะจะแจ้งรายชื่อเลยว่าใครไม่ส่งงาน ใครที่ขาดงานไป นะครับ นะฮะ ตอนนี้ยังเช็คได้ไม่ครบเพราะยังกระจายกระจายอยู่เดี๋ยว เดี๋ยวจะเริ่มเช็คแล้วนะฮะ ตอนนี้ผมจะมอบหมาย หนึ่งข้อนะครับ เราดูนะ เดี๋ยวจะเลือกข้อไหนดี คำถามท้ายคำบรรยายนะครับประชาชนจะมีส่วนร่วมในการใช้อำนาจทางการเมือง Exercise of the political power ได้อย่างไรให้อธิบายแล้วก็ยกตัวอย่างมา ไม่ต้องยกตัวอย่างเยอะมากนะครับเอาแค่พอเข้าใจนะฮะ ประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วม นะครับหมายถึงกรณีใดบ้างให้อธิบาย รัฐและหน่วยงานของรัฐอาจจะให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการประชุมความคิดเห็นได้ในลักษณะเช่นไรบ้างให้อธิบาย รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปีหกสิบนะครับ กำหนดการมีส่วนร่วมของประชาชนไว้ในลักษณะเช่นไรบ้างให้อธิบายมา พระบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ หมวดสองกำหนดการมีส่วนร่วมของประชาชนและผู้ประกอบการในการป้องกันการทุจริตไว้อย่างไรบ้างให้อธิบายมา ยกตัวอย่างมา มติมหาชน หมายความว่าอย่างไร มีผลต่อการปกครองประเทศและการดำเนินการทางการเมืองอย่างไร ประชาพิจารณ์หมายความว่าอย่างไรให้อธิบายมาประชามตินะครับ แล้วก็แนวคิดทฤษฎีหลักการสำคัญของหลักธรรมาภิบาล นะครับซึ่งถือว่าหลักการมีส่วนร่วมเป็นส่วนหนึ่งของแนวคิดทฤษฎีของหลักธรรมาภิบาลนะครับ ฉะนั้นแล้วถามข้อสิบนะครับถามข้อสิบ ข้อสิบจะคุมกว้างมากกว่าเพราะว่าหลักการมีส่วนร่วมของประชาชนนั้นจะอยู่ภายใต้หลักธรรมาภิบาลด้วย นะครับฉะนั้นแล้วเราอยากจะให้นักศึกษาไปอธิบายเกี่ยวกับหลักธรรมาภิบาลหมายความว่าอะไรนะครับ แล้วมีกฎหมายไหนที่เกี่ยวกับหลักธรรมาภิบาลบ้าง นะครับ มีพระราชกฤษฎีกาในการบริหารบ้านเมืองที่ดีนะครับจะเกี่ยวข้องกับหลักธรรมาภิบาลนักศึกษาไปอธิบายมานะครับข้อสิบนะฮะข้อสิบ เอาละครับมาถึง ในช่วงจะท้ายการบรรยายแล้วนะครับ A book that remains shut is but a box นะครับหนังสือซึ่งไม่ได้ถูกเปิดอ่านเลยนะครับหนังสือที่ไม่ได้ถูกเปิดอ่านเลยไม่ต่างอะไรไปจากก้อนอิฐนะครับเอามันวางไว้วางไว้ตามเชลฟ์มันก็เหมือนเอาก้อนอิฐมาวางวางเสริมๆเป็นผนังเอาไว้ผนังกั้นห้อง นะ แต่อยากจะบอกว่ายุคนี้ไม่ค่อยมีใครซื้อหนังสือแล้วนะผมเองก็ไม่ได้ซื้อหนังสือนะมานานแล้วนะ ส่วนใหญ่ก็อ่านผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์อะไรพวกนี้ อนาคตข้างหน้าเด็กคงไม่รู้จักหนังสือคืออะไรนะอนาคตอีก ยี่สิบสามสิบ ปีข้างหน้าเด็กเกิดยุคหลังเนี่ย อาจจะไม่รู้จักแล้วหนังสือคืออะไร มันจะใช้ประโยชน์อะไรได้นะครับ เพราะว่ายุคใหม่เราอ่านเป็นดิจิตอลนะครับเป็น paperless นะครับไม่มีกระดาษแล้วแล้วเป็นเรื่องระบบดิจิตอลแล้ว For the jurist นะครับสำหรับนักกฎหมายแล้วเนี่ย honor lie in honest toil เกียรติภูมิย่อมอยู่ที่งานหนักอันสุจริตนะครับสำหรับการเป็นนักกฎหมายเกียรติภูมิของพวกเราอยู่ที่การทำงานหนักอันสุจริตต้องเป็นเรื่องที่สุจริตด้วยนะ อันนี้ผมพูดไปแล้วนะครับ หลายรอบด้วยกัน ว่าการยึด power การใช้ปืนยึดอำนาจนะครับมันก็เป็นอำนาจอย่างหนึ่งแหละครับเป็นอำนาจที่ไม่ชอบธรรม แต่ถ้าใช้กฎหมายนะครับในการปกครองประเทศ law is authority นะครับกฎหมายก็เป็นอำนาจแต่เป็นอำนาจอันชอบธรรม Wisdom must be bought by experience นะครับ ความเฉลียวฉลาดนั้น ต้องหาซื้อมาด้วยประสบการณ์นะครับต้องมาจากประสบการณ์ก็คือสั่งสมประสบการณ์มาอาจจะอาจจะมาจากการอ่านก็ได้นะครับหรือประสบการณ์ที่ผ่านจากการอ่านมา แล้วอยากจะบอกว่าบางทีเพื่อนเขาส่งคลิปเตือนภัยอะไรต่างๆมาเช่นการชิงทรัพย์การขโมยลักทรัพย์การหลอกลวงอะไรต่างๆผมว่า ใครที่ข้ามวิดีโอพวกนี้ไปก็น่าเสียดายนะครับบางทีเขาเตือนมาผมคิดว่าท่านอาจดูสักนิดหนึ่งนะครับ มันเรื่องมันไม่น่าจะเกิดจากเรามันอาจจะเกิดจากเราได้แต่ถ้าเราไม่มีความระมัดระวังฉะนั้นแล้วประสบการณ์ที่เพื่อนเขาผ่านมาจากคนที่อาจจะประสบจริงให้เราดู วิดีโออาจจะมีจริงมีโม้บ้างเป็นเรื่องธรรมดาแต่เราระวังไว้ก็ดีนะก็ดูบ้างก็ดีนะเราจะได้รู้ว่ากลโกงต่างๆนะครับการกระทำความผิดในลักษณะต่างๆมันเป็นเช่นไร พบกันในคราวหน้านะครับกฎหมายวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองอันนี้สำคัญนะครับคราวหน้าเป็นเรื่องใหญ่ที่เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายปกครอง Administrative Procedure Law นะฮะ มาถึงการบรรยายตอนสุดท้ายแล้วมีใครจะถามอะไรไหมครับ มีไหม มีใครเก็บปัญหาคำถามอะไรจะถามอาจารย์ไหมครับ ฮะ
การบ้านครั้งละ ห้าข้อเลยเหรอครับ
การบ้านมีทุกครั้งเลยครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับหมายถึงว่าครั้งครั้งที่แปดเนี่ยครับ
เขา ครั้งที่แปดมีข้อเดียวข้อสิบ
อ๋อโอเคครับผมขอบคุณครับ
ข้อสิบนะครับ มอบหมายข้อสิบนะ คืองานที่มอบให้มันยี่สิบคะแนนอาจจะบางบางครั้งเนี่ยเดี๋ยวผมจะแจ้งให้มันสองคะแนนบ้างหนึ่งคะแนนบ้างแต่ผมอยากให้ท่านทำนะครับเพราะว่าตุนยี่สิบคะแนนไว้ฟรีๆดีกว่านะครับคือผมไม่ได้ไปตรวจเอาถูกเอาผิดเอาคะแนนเป็นเศษส่วนเป็นทศนิยมปวดหัวใครทำมาผมให้หมดนะครับใครทำมาผมให้หมดแต่ขอให้ทำฉะนั้นแล้ว ทำมาก็ช่วยตรวจสอบหน่อยนะครับว่าที่ถูกมันควรเป็นอย่างไร นะควรจะต้องไปอ่านค้นคว้ามาด้วยแล้วมันจะก่อให้เกิดองค์ความรู้นะครับไม่ใช่ทำมาก็ลอกมาส่ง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 อะไรพวกนี้ทำมาดูดูซะหน่อยนะครับนะมันเป็นคุณภาพของท่านนะครับเป็นการฝึกฝนเป็นเวิร์กช็อปที่เกิดขึ้นกับตัวท่านเองนะครับ ส่วนอาจารย์เนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกผมไม่ได้ไป strict ว่าต้องตอบ
ท่านอาจารย์ค่ะ
ครับเชิญฮะ
ขออนุญาตค่ะเอ่อสักครู่นี้อะค่ะที่ท่านอาจารย์เลือกข้อสิบใช่ไหมคะพอดีเมื่อกี้มีแค่ห้าข้ออะค่ะ
ครับ อ๋อ
สไลด์มีแค่ข้อที่ห้า
อ๋อเหรอเดี๋ยวกลับไปใหม่ได้ไม่เป็นไรขอโทษทีนะมันอาจจะไปผมเปิดค้างไว้แล้วก็ นะ อ่ะนะครับข้อนี้ แล้วมันอยู่ในเอกสารนะครับมันอยู่ในเอกสารแล้วนะครับ คือ ถามในเรื่องของข้อสิบครับข้อสิบ แนวคิดทฤษฎีและหลักการสำคัญของหลักธรรมาภิบาลมีกรณีใดบ้างให้อธิบายพร้อมต้องยกตัวอย่างประกอบมาด้วย ผมบอกว่าหลักการมีส่วนร่วมเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของหลักแนวคิดทฤษฎีนะครับในเรื่องของหลักธรรมาภิบาลแนวคิดทฤษฎีในเรื่องของหลักธรรมาภิบาลมีกรณีใดบ้าง การมีส่วนร่วมนั้นเป็นส่วนหนึ่งของหลักธรรมาภิบาลถ้าถามแบบนี้จะตอบครอบคลุมได้ทั้งหมดนะ ซึ่งหลักธรรมาภิบาลเนี่ยมันกว้างมันให้มาแปดกรณีนะครับนะ เขามีหน่วยงานระหว่างประเทศเขาให้ความหมายมาแปดกรณี ฉะนั้นแล้วก็ให้ท่านอธิบายในประเด็นนี้แหละครับนะมันมีกรณีใดบ้างให้ยกตัวอย่างมาด้วยนะครับเอาข้อสิบนะครับ ข้อสิบนะ มอบหมายงานข้อสิบ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้า
ได้ ค่ะ
อาทิตย์หน้าแจ้งนักศึกษาทั้งหมดนะครับเข้ามานะ โอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งไปนะครับเดี๋ยวผมจะจบการบรรยายนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวขอปิดการบรรยายนี้ไปก่อนขอปิดการบันทึกก่อนนะฮะ